สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการขอ e-tax นะคะปี หกแปด ผ่านแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะทุกคน โดยไม่ว่าเรานะคะจะมีการซื้อนะคะผ่านตัว เซเว่น Delivery นะคะหรือว่าตัวออนไลน์นะคะเราเนี่ยก็สามารถขอ e-tax นะคะผ่านตัว เซเว่น อีเลฟเว่น กันได้แล้วค่ะ โดยใครนะคะที่ตอนนี้แบบว่าเฮ้ยฉันไม่รู้เลยนะคะว่าจะไปใช้ e-tax อะไรล่ะตัว เซเว่น นะคะสามารถขอได้แล้วนะ โดยไม่ว่าเราเนี่ยจะมียอดหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะก็สามารถกดขอกันได้ค่ะ โดยวิธีการขอจะต้องทำยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้พลอยพาไปดูกันค่ะ แต่อันดับแรกนะคะสิ่งที่เราต้องมีก็คือตัวแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะคะสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์นะคะการดาวน์โหลดเอาไว้ให้แล้วนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนอยากเข้าแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยนะคะแล้วก็ไปดูในหน้าเดียวกันนะคะในการขอ e-tax ผ่านตัวแอป เซเว่น กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะเข้าตัวแอปพลิเคชันนะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น เรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยจะมาเข้าสู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้านี้นั่นเองค่ะ โดยอันแรกนะคะคือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีการสมัครเป็นสมาชิกนะคะกับแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลต่างๆค่ะ ทีนี้นะคะการขอ e-tax ค่ะเพื่อนๆสามารถขอได้นะคะทั้งตัว เซเว่น Delivery นะคะที่เราเนี่ยมีการเรียกพนักงานมาส่งที่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นออนไลน์นะคะที่มีสินค้ามากมายให้เราเลือกตัวนี้เนี่ยก็ขอ e-tax ได้เหมือนกันค่ะทุกคน โดยการขอ e-tax นะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยไปที่เมนูนะคะที่ชื่อว่าใบเสร็จนะคะ e-tax ตัวนี้นะคะเรากดเข้าไปได้เลย ในหน้านี้นะคะก็จะมีเป็นใบเสร็จนะคะที่เราเนี่ยมีการซื้อสินค้านะคะจากตัว เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะของพลอยเนี่ยก็มีหลากหลายยอดเลยนะคะแล้วก็หลากหลายวันนะคะทุกคน สมมตินะว่าวันนี้เนี่ยพลอยจะลองมาขอยอด หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ใบเสร็จตัวนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะด้านล่างค่ะเพื่อนๆเขาจะมีอยู่นะคะว่าเป็นการดูใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์อย่างย่อนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างย่อนะคะ เราสามารถกดดูได้เลย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบย่อค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากขอ e-tax เป็นรูปแบบเต็มนะคะ ให้เราเนี่ยกดขอด้านล่างค่ะเพื่อนๆเขาจะเขียนว่าขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะในหน้านี้ค่ะเขาก็จะสอบถามนะคะว่าเราเนี่ยจะขอในนามใครนะคะ เป็นนามบุคคลธรรมดานามนิติบุคคลนะคะ หรือว่าสำหรับชาวต่างชาติเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็เลือกได้เลย ซึ่งอย่างเรานะคะถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดายื่นภาษีสิ้นปีแบบนี้นะคะก็เลือกเป็นบุคคลธรรมดาไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูลนะคะเพื่อนๆนะเป็นเลขประจำตัวประชาชนนะคะชื่อนามสกุลนะคะที่อยู่ในการออกใบกำกับภาษีนะคะนั่นก็คืออาจจะเป็นที่อยู่บ้านเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็กรุณากรอกจังหวัดนะคะรหัสไปรษณีย์ของเราเบอร์โทรนะคะแล้วก็อีเมลสำหรับการจัดส่งเอกสารค่ะ ซึ่งเวลาที่เรานะคะกดยืนยันไปแล้วนะคะ ข้อมูลตัวใบกำกับภาษีค่ะจะถูกส่งเข้าอีเมลนะคะที่เรามีการกรอกตัวนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยจะต้องกดขอนะคะในทุกๆใบเสร็จค่ะแต่ว่าการขอในครั้งถัดไปนะคะข้อมูลตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกรอกซ้ำแล้วนะคะเพราะว่าทางแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาก็จะจดจำนะคะว่าเออโอเคเราเนี่ยได้มีการกรอกข้อมูลในครั้งแรกมาแล้วนะคะครั้งต่อไปใบเสร็จถัดไปนะคะเพื่อนๆก็เพียงแค่กดขอนะคะแล้วก็กดยืนยันเท่านี้เองนะคะก็รอเขาเข้ามาส่งในอีเมลกันได้เลยนะคะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบนะคะแล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ได้ตัวใบกำกับภาษีที่ถูกต้องนะคะแล้วก็อีเมลที่ใส่เนี่ยก็อย่าลืมเช็คดีๆนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะส่งเข้าอีเมลในทุกๆ ครั้งนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะพอก็พาเพื่อนๆนะคะไปดูการกรอกมาแล้วเนาะทีนี้นะคะถ้าเราเนี่ยมีการกดยืนยันนะคะและเขาเนี่ยมีการส่งเข้าอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่สถานะนะคะตัวใบเสร็จเนี่ยจะขึ้นมาเป็นว่าขอใบกำกับภาษีแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเขาก็จะขึ้นเลยนะคะว่าขอใบกำกับภาษีแล้วนะคะถ้าบิลตัวไหนที่เรายังไม่ได้ขอนะคะเพื่อนๆนะก็แนะนำเนาะให้กดไปที่บิลนั้นนะคะแล้วก็กดขอใบกำกับภาษีนะคะเพื่อนๆนะก็คือแนะนำนะคะว่าถ้าเราไปซื้อสินค้าในรอบใหม่นะคะก็อย่าลืมกดขอใบกำกับภาษีใหม่นะคะเพื่อนๆนะคือเราต้องกดขอในทุกๆ ครั้งที่เรามีการสั่งซื้อนะคะทุกคนนะแล้วก็แนะนำนะคะว่าถ้าเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้กดขอเลยนะคะเพื่อนๆนะอย่าทิ้งเวลานานค่ะเพราะว่าถ้าผ่านไปหลายๆวันแล้วแบบนี้ค่ะบางทีเนี่ยเราจะไม่สามารถกลับมากดขอได้นะคะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะเกินแล้วนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันไหนซื้อเสร็จนะคะก็มากดขอกันไว้เลยนะคะก็จะได้เก็บใบกำกับภาษีไว้อุ่นใจนะคะตอนต้นปีนะคะของปีถัดไปนะคะจะได้นำตัวการลดหย่อนตัวนี้นะคะไปใช้ได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะโดยตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะไม่ว่าเราจะซื้อผ่านตัว เซเว่น Delivery นะคะหรือว่าตัวออนไลน์นะคะเพื่อนๆนะใครช็อปผ่านช่องทางไหนนะคะก็มาขอใบเสร็จในตัวนี้กันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะก็วันนี้นะคะเอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะโดยที่สำคัญนะคะถ้าใครเนี่ยอยากสนับสนุนช่องของพลอยนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถกด Super Thanks นะคะให้กันได้แล้วนะคะโดยสามารถเข้าไปที่ด้านล่างคลิปนะคะจะมีคำว่าขอบคุณอยู่ค่ะใครจะสนับสนุนกันเท่าไหร่นะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆไว้ณที่นี้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย